ที่จะเป็นที่ดึงดูด sport tourism ในหนึ่งในนั้นคือ MotoGP แสดงว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะสามารถดึง MotoGP เข้ามาจัดที่บ้านเราอะค่ะ
ครับเอ่อก็ในความเห็นของ ทาง ฝ่ายที่ ดูแลสนามที่ที่บุรีรัมย์นะครับก็ ได้ พยายามประสานเรื่องการนำเอา MotoGP ซึ่งในโลกเนี่ยมี ยี่สิบสี่ สนามนะครับ นำมา เพื่อมาจัดการแข่งขันให้ได้ในสนามที่บุรีรัมย์ ซึ่งสนามนี้ก็มี standard ที่จะรับได้แล้วนะครับแล้วก็เท่าที่ผมทราบเนี่ยการหารือในเบื้องต้น ระหว่าง ตัวแทนของ MotoGP กับทางด้าน ช้างเซอร์กิตเนี่ยนะฮะ ที่บุรีรัมย์เนี่ยก็มีความคืบหน้านะครับแล้วก็ เราได้เห็นโมเดลเรื่องค่าใช้จ่ายโมเดลเรื่องค่าลิขสิทธิ์ แล้วก็ โอกาสที่จะ นำการแข่งขันมาได้เนี่ย จริงๆปี สองพันสิบหก เนี่ยก็มีโอกาสแล้วนะครับแต่ว่า เรายังไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงในเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าลิขสิทธิ์และก็งบประมาณที่ใช้ในการจัดการแข่งขันได้นะครับ ผมก็พยายามที่จะ จัด ในเรื่องของรายละเอียดนะครับเพื่อที่จะให้นำไปสู่การพิจารณาในเรื่องที่รัฐบาลจะร่วมกับทางสปอนเซอร์นะครับในหลายๆในหลายๆตัวนะมา มาร่วมกันสนับสนุน ผมผมเข้าใจว่า ทุกคนก็กำลังทำงานกันอยู่นะฮะ ในเรื่องการเจรจาค่าลิขสิทธิ์ก็ดีในเรื่องการเจรจาหาผู้สนับสนุนก็ดี นะครับแล้วก็ทางภาคของรัฐบาลเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ชี้แจงนะครับว่า MotoGP เป็น เป็นการแข่งขันรถจักรยานยนต์ระดับโลกนะครับซึ่งมี fan base เนี่ยในทวีปเอเชียซึ่งจะมีการ เดินทางที่ไม่ไกลนักนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่ที่ญี่ปุ่นที่จีนเนี่ยจะเป็นแฟนกลุ่มใหญ่นะครับที่จะเข้ามา เติมเต็มนะครับในเรื่องของ เรื่องของกีฬาด้วยแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ คิดว่าในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายไว้นะฮะว่า ถ้าทำสำเร็จเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ให้กับ โครงการของ Sport Tourism ของเราได้นะครับในอนาคต ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ผมก็ยังคงมีความคาดหวังอยู่นะครับว่า เราจะสามารถที่จะขับเคลื่อน MotoGP นะครับร่วมกับ ทั้งทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสนามก็ดีไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐและเอกชนนะครับร่วมกันในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะครับ
ค่ะ โมเดลคือถ้าเกิดรัฐสนับสนุนจะดึงเงินจากส่วนไหนคะ
คือตอนนี้ผมผมคิดว่า มันก็มีความเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะฮะในในในภาคของงบประมาณประจำก็ดีนะครับหรือในภาคของ กองทุนพัฒนากีฬาชาติก็ดีนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเรา เราพยายามที่จะเซตเรื่องงบประมาณให้ลงตัวนะครับจำนวนนั้นคงไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเท่าไหร่นักแต่ว่าเรื่องของหลักการเหตุผล เรื่องของการพิจารณาผ่าน คณะกรรมการที่ดูแลโครงการต่างๆของ Sport Tourism เนี่ยนะฮะ จริงๆในหลักการเราก็ได้นำเรียนคณะกรรมการไปไปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็ ก็ได้ให้ความสนใจแล้วก็มีความเห็นด้วยนะครับในเรื่องของเอ่อ target ในเรื่องของสิ่งที่จะเกิดในอนาคตนะครับ ในระดับนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของเรานะฮะที่จะต้องร่วมกับทางคณะกรรมการระดับสูงนะครับที่จะ พยายามที่จะพูดจาคุยกับทางทางทีมงานต่างๆของทางด้านงบประมาณและทางด้านกองทุนนะครับก็คิดว่าในสัดส่วนเนี่ย ผมผมเรียนว่าไม่มากนักนะครับในในในแง่ของการนำเอา MotoGP เข้ามาไว้ใน main program ของ Sport Tourism นะครับครับ
เปอร์เซ็นต์นี่คิดเป็นเอ่อมีกำหนดไหมคะว่าตามระเบียบแล้วรัฐควร รัฐสามารถสนับสนุนได้ร้อยละเท่าไหร่
คือโมเดลโมเดลมันโมเดลมันเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะโมเดลเป็นไปได้ทั้งสิ้น ก็อยู่ที่วันนี้เอ่อ คือผมก็ต้องต้องเรียนว่าผมอยากที่จะให้ให้เอกชน มานำทางให้เรานะครับในเรื่องของการ การจัดการทีนี้เรื่องของ budget เนี่ยผมคิดว่า ถ้าใช้โมเดลที่เรา จัดการผ่านมานะครับในเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ สี่สิบ หกสิบ เราสี่สิบเอกชนหกสิบอะไรเงี้ยนะฮะคือวันนี้ผมก็พยายามที่จะใช้งบประมาณที่ ที่จำเป็นนะครับเพื่อที่จะ เนื่องจากมันมีหลายโครงการเพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะ ไปแบ่งเบางบประมาณทางด้านอื่นได้ด้วยนะครับของของอีเวนต์อื่นๆนะฮะก็คิดว่า อยู่ในราวๆนี้นะนะครับก็คงขอเวลาทำการบ้านอีกสัก สามถึงหก เดือนนะครับเพื่อเพื่อที่ให้บรรลุข้อตกลงให้ได้นะครับแล้วเป็นโมเดลที่เราจะนำเสนอ ขออนุมัติอย่างเป็นทางการครั้งหนึ่งนะครับ
พี่รุธครับสำหรับเอ่อ sport tourism ครั้งที่เรามาแสดงที่เบอร์ลินครั้งเนี้ยเราคาดหวังยังไงบ้าง
จริงๆเป็นเรื่องที่ หลายหลายคนก็ก็ มีความคาดหวังนะครับรวมทั้งทางกกท.ก็มีความคาดหวัง ในระดับที่เราเรียกว่าวันนี้เนี่ย เท่าที่เมื่อวานเราสรุปกับ ทางด้านเอเจนซี่เนี่ยนะครับที่ที่ดูแล กิจการ ของการท่องเที่ยวอยู่เนี่ยเขาก็ได้ให้ความสนใจนะฮะเพราะว่า อันนี้เป็นกลไกที่จะ ใช้เงินไม่มากนักนะครับถ้าเปรียบเทียบกับการที่เราทำโฆษณาหรือว่าทำ marketing ใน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 มุมใดมุมหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น Sport Tourism เนี่ยจริงๆมันเป็นการลงทุนในระดับหนึ่งไว้แล้ว นะครับเพียงแต่เราเติมอีกสัก ไม่มากนักนะครับอีกสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการ ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเข้ามาแตะกับกีฬาให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าใน ในการยกระดับผมก็ดูว่าในปีนี้เนี่ยสองพันสิบหกเนี่ยเราน่าจะ ช่วยเหลือเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวได้ ระดับหนึ่งนะครับส่วนตัวเลขนั้นคิดว่า ขอเวลาทำอีกสักนิดหนึ่งนะครับอีกประมาณสักสามเดือนซึ่งผมจะต้องเอาเข้ากรรมการอีกครั้งหนึ่งให้เห็นตัวเลข feedback ที่ชัดเจน ในเรื่องของผลที่ควรจะได้นะครับแล้วก็ความคาดหวังของรัฐบาลก็คือว่าวันนี้เราคงต้อง ใช้กีฬาในการ สร้างภาพลักษณ์เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของ Prime Event ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในรอบปีก็ก็เท่าที่ ดูอยู่เนี่ยยังไงเราก็ต้องจัดอยู่แล้วนะครับเราเพียงแต่มาเติมเต็มกันเท่านั้นเองในเรื่องของสิ่งที่ข้างเคียงที่ควรจะเกิดนะครับครับ
จากเบอร์ลินแล้วมีแผนโปรโมทที่ไหนอีกไหมคะ
ช่วงเดือนมิถุนายนนะครับก็ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ นะครับที่ที่เชียงใหม่ นะช่วงเดือนมิถุนายนประมาณกลางกลางเดือนนะฮะ ก็เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าทางทางทางกระทรวงเองก็ได้มอบหมายแล้วนะครับแล้วก็ทาง เราก็ได้คุยกับทาง เจ้าของโปรเจกต์ใหญ่ก็คือทางทางทททนะฮะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้มีการหารือกันไประดับหนึ่งแล้วใน การเตรียมงานเตรียมความพร้อมนะฮะก็คิดว่า น่าจะ เป็นจุดที่ดีเพราะว่าวันนั้นเราจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็จะมี เอเจนต์จากทั่วโลกนะครับ ลงมาแล้วก็คิดว่า เราก็สามารถที่จะสื่อสารได้ได้ได้ มากมากขึ้นนะมีประสิทธิภาพขึ้นนะฮะวันนี้ก็ ทุกคนก็มาแวะเวียนบูธนะครับอย่างเป็นระยะระยะแล้วก็เราก็คิดว่า สิ่งที่เราได้ให้ ในระดับหนึ่งนะครับระหว่างข้อมูลระหว่างความพร้อม ความที่ประเทศไทยแน่นอนที่สุดนะครับเราเราเรามีความพร้อมแล้วก็เราก็ตั้งใจที่จะ ทำให้อีเวนต์ต่างๆที่จัดในประเทศเนี่ยมันมีประสิทธิภาพนะครับสามารถ เพิ่ม ขีดความสามารถของประเทศได้ในในในภาพรวมนะ